สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ 7 มิถุนายน ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ8กับ1 9กับ2เริ่มแต่80เด้อ80 81 82 85 86 89 10 11 12 13 15 16 19 0 8 9 8 9 1 9 1 2แล้วก็1 1 2 8เนาะ มันจับได้2กรณีเด้อ จับคู่ลุ้นเอานะ จับได้2กรณี จับคู่ลุ้นก็8118 9229 1991 8228เนาะ นี่เราทำให้แบบสั้นๆนะ เราจับ8กับ1 9กับ2นะคะ ระวังมันจะมาแถวล่างเด้อ5 6 2 2 3 5นี่นะ6 2 8 2 6 8เนาะ คราวที่แล้วมันมาเข้าตัวสุดท้าย แล้วก็ VIP มาเข้า3ตัวตรงๆเลย5กับ8 6กับ9เนี่ยเนาะ VIP มาเข้าแต่วันนี้เราทำให้ นี่ตัวเต็มมัน จับได้2กรณีเด้อ แถวกลางแล้วก็แถวหัวหน้านะ7กับ0 5กับ8นะคะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นเอานะคะ อย่าลืมลาวพัฒนาลาว VIP เราเฉพาะกิจนะ ไม่แน่วันนี้เฉพาะกิจอาจจะมาเข้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนนะ แต่ว่ามันมี รอบนั้นลาวสามัคคีเข้าเนาะ แล้วก็มาลาว VIP เข้าก็เหลือเฉพาะกิจกับสามัคคีวีเด้อ ที่ยังไม่มาลาวพัฒนาเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ